สวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็ผลสรุปก็คือคือไม่ย้ายแม่งเลยนะตัวโทรศัพท์ผมแม่งจำรหัสของบันทึกไว้ของโปรเจคเตอร์ทีวี channel นั่นแหละ นะแม่งก็เลยย้ายไม่ได้ก็เลยอยู่ทำแต่ก็เลยทำ ทำต่อที่ channel นี้เลยต่อนะครับ นะ ก็กลับมาแล้วนะครับเย้ ก็เป็นช่วงพิเศษที่ตั้งเอง ช่วงถามมาต่อไปนะฮะนี่ก็วาดเองนะไม่สวยก็ มึงวาดเออวาดตะแบบผมได้ปะล่ะนะช่วงถามมาต่อไปในวันนี้นะคำถามจะเป็นอะไรต่อไปดูกัน คำถามวันนี้นะครับ ก็คือ cast เกมโดยใช้โปรแกรมในคอมกับ cast โดยใช้โทรศัพท์ อันไหนดีกว่า อันไหนดีกว่านะครับ ก็ปกติสิ่งรอบตัวเราแม่งก็แม่งงงๆเหมือนในภาพนี่แหละแม่งไม่รู้เหี้ยเลยนะครับ ถ้า cast ในเกมกับ cast ในคอมนะครับ กับเอ้ยไม่ใช่ cast มันก็เหมือนกัน cast ในคอมกับ cast โดยใช้โทรศัพท์นะครับ ถ้าผมว่านะ ผมว่า cast ในคอมอะดีสุดแล้ว ภาพมันจะชัดๆนะ แต่ที่ผมใช้โทรศัพท์นี้เพราะว่าผมลงโปรแกรมไม่เป็น มันต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเลยทั้งไมค์อะไร ทั้งโอโฟนทั้งอะไรอีกโปรแกรมแฟบโฟฟอะไรไม่รู้นะครับ นะ ก็วันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะเป็นโทรแล้วเอ้ยโทรศัพท์นี่แหละ ไม่ไม่น่าจะไม่ดีนะ เพราะว่าไม่ชัดเลย และในคอมเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ วันนี้ก็ได้คำตอบเลยนะ ก็ bye bye ได้คำตอบแล้ว เอ๊ได้คำตอบแล้วนะครับ ก็ ปิดตำราแค่นี้ครับบ๊ายบายครับอู้บ๊ายบายเจอกัน